ก่อนไปน่ะอย่าลืมอ่านกฎดีๆด้วยนะลูก
แม่ได้อ่านหรือยังอะคะ หนูว่ามันแปลกๆนะ
ไม่อ่านนะก็แค่กฎการดูแลแมวของพวกไฮโซ มันก็คงจะเรื่องมากไงแค่แววตามใจแมวเยอะเดี๋ยวก็ได้เงินกลับบ้านแล้วล่ะ
แม่แต่กฎมันแปลกๆจริงๆนะ
พวกคนรวยก็แบบนี้แหละนะอย่าไปสนอะไรมากเลยค่าจ้างวันละหมื่นเลยนะแค่ดูแลแมว
แต่ว่าแม่คะ
แม่ไปนอนพักละพรุ่งนี้ก็ตั้งใจทำงานล่ะ
เอ๊ะ เฮ้ย แม่สนแต่เงินตลอดเลยอะ กฎมันประหลาดจริงๆนะ ลองอ่านอีกสักรอบดูแล้วกัน
สวัสดี ขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่จะดูแลแมวของผมนะครับ ในขณะที่ผมไปเยี่ยมครอบครัวที่เมืองคิมเบิลร็อกแลนด์ ผมมีกฎบางอย่างที่คุณต้องรู้ไว้ หนึ่ง แมวของผมชื่อลินดอน อย่าเรียกด้วยชื่ออื่นเด็ดขาด สอง ผมจะพาหมาของผมไปด้วยที่บ้านจะไม่มีหมา ถ้าคุณบังเอิญเจอหมาอยู่ในบ้าน ให้คุณรีบวิ่งเข้าห้องแล้วล็อกประตู อย่าได้ออกจากห้องจนกว่าผมจะกลับมา สาม อย่าปล่อยให้ลินดอนออกจากบ้าน ถ้าเขาแอบย่องออก คุณต้องรีบพาเขากลับมาในบ้าน ถ้าคุณปล่อยให้ลินดอนออกไป คุณเตรียมตัวจบชีวิตตัวเองได้เลย เพราะผมจะกลับบ้านมาภายใน ห้า วินาทีเลยล่ะ คุณควรจะมองมันไว้ตลอดเวลานะ สี่ ผมแนะนำว่าคุณสั่งอาหารข้างนอกมากินจะดีกว่า คุณคงไม่อยากกินอาหารที่เรากิน ถ้าลินดอนร้องเหมียวใส่คุณ เขาต้องการดมกลิ่นอาหาร ถ้าคุณไม่ปล่อยให้เขาดมอาหารของคุณ เขาจะร้องใส่คุณต่อไป จนกว่าคุณจะยอมให้เขาทำ หากร้องเหมียวในตอนกลางคืน คุณต้องเตรียมตัวรับมือกับอะไรบางอย่างที่จะเข้ามา วิธีการแก้ง่ายๆ ให้คุณปิดไฟในห้อง อย่าไปสบตากับพวกมัน แล้วมันจะคิดว่าคุณไม่เห็นและผ่านคุณไป ห้า ห้ามให้ลินดอนร้องในตอนกลางคืน วิธีแก้ของคุณคือ คุณต้องนั่งข้างๆลูบหัวมันทั้งคืนอย่าหยุด ถ้าคุณเมื่อยให้คุณหยุดพักสักครู่ แล้วถ้ามันเริ่มอ้าปากให้คุณรีบลูบหัวมันต่อทันที หก ลินดอนเป็นแมวที่น่ารักมาก ผมแนะนำให้คุณให้ความรักและการดูแลเอาใจใส่กับเขาตลอดเวลา เพื่อป้องกันไม่ให้เขาร้องเหมียวในตอนกลางคืน เจ็ด จะมีคนมาเคาะประตูตอนดึก ให้คุณรีบตะโกนถาม แต่อย่าเปิดประตูเด็ดขาด ฟังซ้ำ ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด มิฉะนั้นลินดอนจะร้องเหมียว หากเป็นผู้ชายให้บอกไปว่าไม่ต้อนรับ แล้วให้คุณล็อกหน้าต่างทั้งหมด หากเป็นผู้หญิงให้คุณทำเสียงชู่ใส่เธอ หากเป็นเด็กให้วิ่งไปซ่อนลินดอนจะปกป้องคุณ ถ้าคุณทำให้เขาพอใจ หากเป็นแมวยินดีด้วย คุณได้รับความโปรดปรานจากลินดอนและเพื่อนของมัน แต่ถ้าเป็นหมาผมบอกได้เลยว่าผมช่วยอะไรคุณไม่ได้แล้ว แสดงว่าคุณทำให้ลินดอนเกลียดคุณเข้าแล้ว แปด ถ้าคุณทำร้ายลินดอน ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่ง คุณจะได้กลายเป็นหนึ่งในคนที่มาเคาะประตูในทันที เก้า อย่าลงไปในห้องใต้ดินเด็ดขาด แม้ว่าในบางครั้งคุณจะเห็นลินดอนลงไปที่นั่น และที่สำคัญให้ปล่อยมันลงไป แต่อย่าให้มันออกนอกบ้านก็พอ สิบ เมื่อผมกลับถึงบ้าน ลินดอนจะบอกผมว่าคุณดูแลเขาดีแค่ไหน ถ้าคุณทำได้ดี คุณจะลืมเหตุการณ์ทั้งหมด และคุณจะพบว่าเงินหนึ่งหมื่นถูกวางไว้บนหมอนที่บ้าน ถ้าคุณทำได้ไม่ดี คุณจะลงไปอยู่ในห้องใต้ดิน เพราะผมจะพาคุณลงไป ก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณจะรู้ตัว
บ้านนี้สินะ แล้วต้องทำยังไงต่อแล้วเนี่ย
บ้านนี้เหรอที่อยู่ในแผนที่
เอ่อ ขอโทษนะคะ คุณคือเจ้าของบ้านหรือเปล่า พอดีว่าฉันมาทำงานนะคะ เอ่อ ที่คุณให้มาดูแลแมวอะ
เปล่านะคะฉันก็มาดูแลแมวเหมือนกันนะคะ
เอ๊ะ แต่ว่าที่ฉันได้ยินมีแมวแค่ตัวเดียวเองนี่คะ ทำไมมีคนดูแลตั้งสองคนน่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะคะคือฉันไปอ่านกฎแล้วรู้สึกหลอนๆยังไงก็ไม่รู้มีเพื่อนก็ดีเหมือนกัน
<laughs> ก็จริงค่ะ แต่ค่าจ้างนี่ให้เยอะมากเลยเนาะ
แต่อย่าเอาไปสนอะไรมากเลยค่ะอาจจะเป็นลูกเจ้าของบ้านแต่งนิยายเล่นหรือมั้งคะ
แต่ว่าเรื่องกฎก็ควรทำตามจะดีกว่านะคะ
แต่ฉันขอทำตามฉันจะดีกว่า
งั้นเหรอคะ
งั้นเราเข้าไปข้างในกันเถอะค่ะ
ได้ค่ะ อ้อ แมวตัวนี้ชื่อลินดอนใช่ไหมคะ
ค่ะลินดอมหรือลินดอนนะคะ
ลินดอนค่ะ เอ๊ะ น- นี่สินะ ลินดอน เด็ดน่ารักจังเลยอ่ะ มานี่มาเร็วลินดอน ฉันชื่อแววนะ ยินดีที่รู้จักจ้ะ
ไม่เห็นต้องทักทายเลยก็ได้นี่คะก็แค่แมวเอง
ไม่ได้นะคะ ยังไงเจ้าลินดอนก็เป็นเจ้านายของเรา เนอะลินดอน มานี่มาเร็ว <laughs> อุ้ยเดินมาหาด้วย มานี่เร็ว มานี่เร็ว ลินดอน อุ้ยขนเธอนิ่มจังเลยอะ ลินดอนที่น่ารักมากเลยค่ะ
เฮ้ยก็แค่แมว ฉันขอไปหาที่นั่งเล่นมือถือก่อนนะ ทำให้จบๆแล้วก็ไปรับเงิน
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรของเขาเนี่ย มาทำงานแท้ๆ ทำไมขี้เกียจแบบนี้
เมื่อกี้คุณแนะนำตัวว่าชื่อเวลใช่ไหม
ค่ะ แววค่ะ
ฉันสอนนะ
ค่ะ คุณสอน
โอ้ยหิวจังเลย ฉันขอไปดูของในตู้เย็นก่อนนะคะ
เออ ฉ-ฉันว่าเราโทรสั่งอาหารมาทานดีกว่าไหมคะ คือกฎมันบอกไว้ว่าควรทำแบบนั้นน่ะ
แหมจะสนใจทำไมล่ะคะกฎนั่นน่ะบ้านใหญ่โตขนาดนี้ของกินต้องเยอะแน่ๆไหนไปดูสิ
เอ๊ะ จะ จะ จะดีเหรอ
อะ
เกิด เกิด เกิดอะไรขึ้นคะ เอ่อภาพที่ฉันเห็นตรงหน้ามันไม่ใช่อาหารที่มนุษย์ธรรมดาอย่างเราจะทานได้เลย มีทั้งลำไส้ ตับ ลูกตามนุษย์ หรือแม้แต่สมองที่ยังสดๆถูกแช่แข็งอยู่ในนั้น นี่มันไม่ธรรมดาแล้วแน่ๆ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉัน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 ว่า เออปิดก่อน เราเราโทรสั่งอาหารข้างนอกมาดีกว่านะคะ
คุณเห็นภาพพวกนั้นแล้วยังกินอะไรลงอีกเหรอ
มันมันมันอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้ค่ะ เราเราโทรสั่งอะไรกันมาดีไหม
ก็ได้ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็โทรสั่งอาหารมาทาน และเจ้าลินดอนก็เข้ามาดมกลิ่นอาหารตลอดเวลา ตอนแรกคุณสอนดุมันจนมันร้องเหมียวไม่หยุด ฉันก็เลยยกของฉันให้มันดมแทน มันก็เลยเงียบลงไปได้ ฉันก็แค่ทำตามกฎที่เขียนเอาไว้ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าที่จะต้องมาเจอกับสิ่งที่ในกฎเขียนเอาไว้ด้วย
เฮ้ย ไม่ง่วงเลยแฮะ น่าเบื่อจริงๆ ทำอะไรดีล่ะเนี่ย ลองสำรวจบ้านดูดีกว่า ใครมาดึกๆดื่นๆเนี่ย เพื่อนร่วมงานของฉันอีกคนก็ไม่ตื่นด้วยนี่นะ เออมีหมาด้วยเหรอ เธอต้องเลี้ยงหมาด้วยนี่ก็ไม่ไหวนะ เฮ้ย ทำไงดีเลยเนี่ย เออมองทำไมออกไปเลยนะ ไปชิวชิวเออเอออ้ายอะไรกันเนี่ย อย่า อย่าเข้ามานะช่วยด้วย
ฮ่าอืมอ่ะเอ๊ะ เอ๊ะ คุณสอนหายไปไหนแล้วคะเนี่ย เอ๊ะ หรือหรือว่าแอบกลับไปก่อนแล้ว ลินดอนจ๊ะ เมื่อคืนหลับสบายไหม โอ้ยเจ้าตัวน้อยน่ารักจังเลยนะเนี่ย รู้ไหมว่านอนทับขาฉันจนชาไปหมดเลยเนี่ย <laughs> น่ารักจังเลยนะเราอะ
สวัสดีครับคุณแววใช่ไหมครับ
เออสสสสวัสดีค่ะ ไม่ไม่ไม่ทราบว่าใครเหรอคะ
เอ่อผมชื่อว่าออสการ์ครับเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้วก็เป็นคนที่จ้างคุณมาด้วย
อ๋อสสวัสดีค่ะ คุณออสการ์
เจ้าลินดอนติดคุณน่าดูเลยนะครับเนี่ยแสดงว่าคุณดูแลมันดีมากเลยนะครับ
เออในในกฎบอกว่าฉันจะลืมทุกอย่างไม่ใช่เหรอคะ
เพราะว่าคุณทำดีกับมันมากยังไงล่ะครับผมเลยต้องมาคุยกับคุณโดยไม่ต้องปิดบังครับขอบคุณนะครับที่ดูแลแมวของผมอย่างเป็นอย่างดีนะ
อ๋อ ไม่หรอกค่ะ เจ้าลินดอนน่ารักนี่คะ อ๋อ จริงสิ คุณสอนคนที่มาดูแลแมวกับฉันน่ะ เขาไปไหนแล้วเหรอคะ พอดีตื่นขึ้นมาแล้วฉันไม่เจอเขาตอนเช้านะคะ
เอ่อคุณไม่ต้องกังวลไปหรอกครับหมาของผมได้ต้อนรับเขาเป็นอย่างดีเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
นี่ค่าจ้างครับสองหมื่นบาท
ส สองหมื่นเหรอคะ เอ๊ะ ไม่ไม่ใช่หนึ่งหมื่นเหรอ
เอ่อ มันเป็นเงินในส่วนของอีกคนนะครับ
อีกคน
อ๋อ เป็นเงินพิเศษที่คุณดูแลแมวของผมเป็นอย่างดีนะครับ
อ๋อ ค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เป็นเงินของเพื่อนร่วมงานของคุณอีกคนที่เขาไม่สามารถทำงานต่อได้แล้วยังไงล่ะ
เป็นไงทำงานวันเดียวได้หมื่นหนึ่งเลยนะ
ก็ดีนะคะ งานสบายจริงๆ ลินดอนก็น่ารักอ่ะ
ชื่อแมวเหรอ
ค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะต้องบอกว่าชื่ออะไรนะ
ชื่อลินดอนค่ะ แมวอ่ะ
อะไรลินดอน
เป็นเป็นอะไรอะคะแม่
อืมอืมลิลินดอน <laughs> แม่คิดถึงลินดอนนะ
แม่ แม่ร้องไห้ทำไม
แมวตัวแรกที่แม่เลี้ยงแม่รักมันมากๆเลยตัวสีเหลืองลายเหมือนเสือแม่ตั้งชื่อมันว่าลินดอนนะ <laughs> แม่คิดถึงมันเลย
แม่ หยุดร้องเลย แม่ของฉันคงคิดถึงเจ้าลินดอนมาก เพราะแม่ฉันร้องไห้ทั้งวันเลย แต่เอาจริงๆ ตอนนี้ฉันก็คิดถึงเจ้าลินดอนตัวเมื่อคืนเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้ามีโอกาส หรือว่าถ้าว่าง ฉันก็อยากจะไปหาเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGresS แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ